พี่จัสมินจ๋า
จ๋า
พี่จัสมินอยู่อนุบาลอะไรคะ
ไปหนึ่งค่ะ
ห้องคุณครูอะไรคะ
ครูแข็งค่ะ ครูบนค่ะ
มีเพื่อนเยอะไหมคะ
มีเพื่อนค่ะ
เพื่อนหนูชื่ออะไรบ้างคะ จำชื่อเพื่อนได้ไหม
จำได้
เพื่อนชื่ออะไรบ้างคะ
มีน้องแซมด้วย
น้องแซม ใครอีกคะ
กับแม็ก
กับแมท ใครอีกคะ
มูนี่เราไม่อยู่เรียงได้ไหม
อ๋อ บรูนี่ด้วย
มูนี่อะไรเลยเนี่ย
ใครอีก
ดาด้า
อ๋อ ดาต้าด้วย อ๋อ มีเพื่อนเยอะเลย จัสมินอยู่ห้อง อยู่ห้องอนุบาลหนึ่งสีอะไรคะ
สีฟ้าค่ะ
อือฮึ แล้วหนูทำไมไม่ใส่เสื้อกันเปื้อนสีฟ้าเหมือนเพื่อนล่ะคะ
มาม่าเอาไปตัดเลยนะ
มี อยู่ อยู่บ้านหนู หนูใส่ไหมล่ะ
อื
เสื้อสีฟ้าเหมือนเพื่อนใส่ไหมคะ
ม ไม่
ทำไม
มาช่วยตัวนี้
ชอบชุดนี้ ก่อนไปโรงเรียนจะต้องสวัสดีค่ะสวยใช่ไหมคะ ไหว้สวยทำยังไง
นี่นะ
สวัสดีค่ะ โอ้ เก่งมาก สอนน้องจูลินไหว้สวยด้วยใช่ไหม
หัวใจด้วย
อ๋อ หัวใจด้วย เอาหัวใจให้ใคร
รักพาป๊า
อ๋อ รักป๊าป๊า
รักแม่
รักแม่ด้วย อ๋อ ขอบคุณหัวใจค่ะ <laughs> อืม ตั้งใจเรียนนะคะ
ค่ะ
เป็นเด็กดีนะคะ
ค่ะ
อย่าดื้อกับคุณครูนะคะ
ค่ะ
เรียนหนังสือเก่งๆนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ไปเราไปโรงเรียนกัน
ค่ะ
วันนี้พี่บอกว่าอะไรนะ พี่จะเดินเองเลยเหรอ
ใช่
โอ้ เก่งมาก ไปเรา
พี่อาจจะเด็กเก่ง
วันนี้พี่จะขี่อะไรไปโรงเรียนคะ
ชิมูดูค่ะ
ขี่โมโต้ค่ะ ไม่ขี่รถแดงเหรอคะ หนูชอบขี่โมโต้เหรอคะ
ค่ะ
หนูชอบขี่โมโต้เหรอคะ กระเป๋าอยู่ไหน
กับสีแดง
กระเป๋าอยู่ไหนคะ
นี่
อ่ะหยิบกระเป๋าค่ะ รถประจำตัว
กัน
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วไปเรียนก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
การขี่มอไซค์ของจัสมินเป็นจังซี่ แต่ว่าถ้าสวีเดนไม่ได้นะคะ ทำได้แต่ที่ไทยค่ะ ถ้าที่สวีเดนจะต้อง safety นั่งแบบนี้ไม่ได้นะคะ ไปพร้อมแล้วไปกันเลยมาม่าไปส่งค่ะ ดีค่ะ เอากระเป๋าก่อน วันนี้จะเดินเอง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย วันนี้บอกจะเดินเอง โอเก่ง เดินเองด้วยค่ะ